คุณเคยได้ยินเสียงกระซิบในความมืดหรือเปล่า ที่รั้วมหาวิทยาลัยรามคำแหง ทุกคืนที่ไฟส่องสว่าง เงาปริศนาเริ่มไหววูบ ใครจะทนได้ เมื่อความเฮี้ยนรอบรั้วเริ่มรุมรอบตัวคุณ ยินดีต้อนรับสู่ค่ำคืนอันลึกลับและเต็มไปด้วยความสยองขวัญ ที่พาทุกคนเข้าสู่โลกของตำนานหลอน เรื่องราวเหล่านี้ถูกเล่าขานต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น ผ่านผู้คนที่เคยสัมผัสประสบการณ์อันน่าสยองนี้มาแล้ว หากคุณพร้อมแล้ว เราจะเริ่มต้นเรื่องราวแรกที่มหาวิทยาลัยรามคำแหง ซึ่งได้ชื่อว่ามีตำนานหลอนที่ถูกเล่าขานมากมาย เริ่มต้นกันที่เรื่องที่หนึ่ง ผีตึกวิทย์ ยามเย็นในปีพุทธศักราช 2500 2544 เป็นเวลาที่บรรยากาศเริ่มเปลี่ยนไป ความเงียบงันในมหาวิทยาลัยรามคำแหง พาความรู้สึกเย็นเยียบเข้ามา นักศึกษาคณะวิทยาศาสตร์คนหนึ่งที่มีเรื่องทะเลาะกับแฟน กลับเลือกวิธีประชดด้วยการก้าวขึ้นไปบนชั้น 4 ของตึกวิทยาศาสตร์เก่า ด้วยความโกรธและเสียใจ เธอตัดสินใจกระโดดลงมา ในยามที่แสงแดดเริ่มลับขอบฟ้า ใครที่เคยเดินผ่านตึกนี้ในช่วงเย็น คงรู้สึกได้ถึงบรรยากาศที่น่ากลัว ยามที่ข่าวนี้แพร่กระจายออกไป ไม่มีใครกล้าผ่านไปแถวนั้นอีก ยิ่งเมื่อมีข่าว ยามเห็นวิญญาณนักศึกษาสาวคนนั้น ยืนอยู่บนดาดฟ้าตึก พร้อมรอยยิ้มที่ปนด้วยคราบเลือด บางคนเห็นเธอปรากฏตัวอยู่ริมทาง แม้สถานที่นี้จะกลับมาใช้ได้ปกติ แต่ทุกคนยังคงเล่าลือถึงความเฮี้ยนที่ไม่เคยจางหาย เรื่องเล่าของตึกวิทย์ยังคงดำเนินต่อ นักศึกษาคณะนิติศาสตร์อีกคนที่มาตัดสินใจจบชีวิตที่นี่ ด้วยเหตุผลที่ไม่ชัดเจน อาจเป็นความรักหรือแรงกดดันจากการเรียนที่หนักหนา เธอไม่สามารถผ่านสองวิชาสำคัญได้ และหลังจากการเสียชีวิตของเธอ เจ้าหน้าที่พบว่ามีเอกสารสมัครจบที่เธอได้เซ็นชื่อไว้ก่อนหน้านั้นไม่นาน เรื่องนี้ทำให้มหาวิทยาลัยต้องจัดพิธีทำบุญใหญ่ และเป็นที่กล่าวขานกันว่า การสอบในเทอมนั้นง่ายกว่าทุกครั้งทำให้นักศึกษาผ่านกันเกือบจะยกคณะ เรื่องที่ 2 ผีห้องกิจกรรม ในตึกกิจกรรมของมหาวิทยาลัยแห่งนี้ มีเรื่องราวที่เกิดขึ้นในชมรมเก่าแก่ วันนั้นนักศึกษาใหม่สองคนได้รับมอบหมายให้ทำความสะอาดห้องก่อนจะปิดตึกเวลา1 ทุ่ม ขณะที่พวกเธอกำลังทำความสะอาดอยู่ จู่ๆนักศึกษาคนหนึ่งก็ถามว่า เชื่อเรื่องผีไหม คำถามเรียบง่ายนี้ทำให้บรรยากาศรอบๆเย็นเยียบขึ้นทันที เพื่อนของเธอตอบแบบไม่ได้คิดมากนักว่า แน่นอน ทุกคนรู้ว่าชมรมนี้มีชื่อเสียงเรื่องความเฮี้ยน เสียงกระดิ่งข้อเท้าดังขึ้น แต่พวกเธอคิดว่าคงเป็นเพียงเสียงหลอนหู แต่เมื่อมองไปที่พื้นก็เห็นขาเหี่ยวๆที่สวมกระดิ่งอยู่ข้างหลังอย่างชัดเจน เมื่อลองหันไปมองก็ไม่พบอะไรนอกจากความว่างเปล่า ทั้งคู่เริ่มรู้สึกไม่ดีและต้องรีบกลับบ้าน ตอนที่กำลังจะออกจากห้อง นักศึกษาคนหนึ่งเห็นเงาหัวของชายแก่สวมชฎา หันหน้ามายิ้มให้เธอ ความกลัวพุ่งทะยานจนเธอกรีดร้องและสลบไปในทันใด มีข่าวลือว่า เธอไม่สามารถกลับมาเรียนได้อีก บางว่าเธอช็อกจนเสียสติ บางว่าเธอหลับไม่ตื่น เรื่องที่ 3 นักศึกษาตายในลิฟต์ห้องสมุด ในปีพุทธศักราช 2544 ในช่วงเทศกาลปีใหม่ ห้องสมุดปิดยาว แต่ก่อนจะปิด อย่าไม่ทันได้ตรวจตราอย่างละเอียด มีนักศึกษา 5 คนติดอยู่ในลิฟต์ เมื่อเปิดเรียนในวันจันทร์ที่ 5 มกราคม จึงพบว่านักศึกษาทั้งหมดเสียชีวิตอยู่ในลิฟต์ ข่าวนี้ถูกปิดเงียบ แต่เคยมีคนเห็นพวงหรีดวางหน้าห้องสมุดเตือนใจผู้ที่ผ่านไปมา คำเตือนสำหรับผู้ที่ใช้ลิฟต์คนเดียว โปรดระวัง เรื่องที่ 4 หอพักหญิงตรงลานเกือกม้า เพื่อนสนิทที่ห้อง 516 เตียง 7 มีประสบการณ์ขนหัวลุกที่ไม่อาจลืมได้ ในยามที่หลับตาใกล้พลบค่ำ เธอรู้สึกถึงน้ำหนักของบางสิ่งที่กดทับลงบนเตียง ภาพผู้หญิงในชุดดำ ผมยาว สายตาไร้ความรู้สึก กระโดดขึ้นมาทับตัว บีบคอเธอจนหายใจไม่ออก เธอท่องนะโมพุทธายะจนสุดใจ แล้วภาพนั้นก็หายไป แต่นับแต่นั้นไม่มีใครกล้านอนเตียงนั้นอีกเลย เรื่องที่ 5 ตึกวิศวกรศาสตร์ชั้น 8 กลิ่นอายของความลับที่ซ่อนอยู่ในตึกสูงนี้ทำให้หลายคนอยากพิสูจน์ ในวันนั้น กลุ่มนักศึกษาตัดสินใจขึ้นลิฟต์ไปสำรวจชั้น 8 แต่เมื่อประตูลิฟต์เปิดและปิดเอง ความกลัวก็เข้าครอบงำจิตใจ การขึ้นไปสำรวจในห้องดรออิ่งที่ร่ำลือว่าเคยมีอาจารย์เสียชีวิต ไม่เสร็จเคยเป็นเรื่องง่ายสำหรับใครก็ตามที่กล้าทำ เรื่องลือมีความน่ากลัวเท่าใด ก็ยังคงเป็นสิ่งที่ไม่มีใครอยากลองทดสอบอีกเลย เรื่องที่ 6 ตึกภาพพิมพ์ ในยามดึกสงัดกลางดึก นักศึกษากลุ่มหนึ่งกำลังถ่ายทำหนังสั้นแนวสยองขวัญ การถ่ายทำเริ่มที่ตึกภาพพิมพ์ ซึ่งลือกันว่ามีคนโดนฆาตกรรม ศพถูกทิ้งไว้ในบ่อน้ำข้างๆตึก ตอนแรกหลายคนคิดว่ามันเป็นหุ่นละครเวที แต่เมื่อเวลาผ่านไป ศพเริ่มเน่า จึงได้รู้ว่าไม่ใช่หุ่นทั่วไป ความจริงที่เปิดเผยทำให้ตึกนี้ยิ่งน่ากลัวขึ้นไปอีก เรื่องที่ 7 ห้องเซรามิก ในคณะศิลปกรรมศาสตร์ รุ่นพี่ที่สามารถสัมผัสสื่อวิญญาณได้ เคยเห็นผู้หญิงในชุดไทยรำอยู่ในห้องนี้ ตอนแรกเขาเข้าใจว่าเป็นนักเรียนที่มาฝึกซ้อม แต่เมื่อเช้ามาถาม ก็พบว่าไม่มีใครอยู่ที่นั่น
คำเตือน เมื่อไปเยือนมหาวิทยาลัยรามคำแหง อย่านั่งที่สระรามหลัง3 ทุ่มและนับเสาไฟ หากเสาเพิ่มเป็นหนึ่งควรรีบออกไป หรืออย่าไปตึกวิทยาศาสตร์เก่า แล้วแหงนมองดาดฟ้าในยามค่ำคืน หากขึ้นลิฟต์ที่ SBB ลองมองที่หว่างขาดู หรือเข้าห้องน้ำชายชั้น 4 ตึกกิจกรรม แล้วผิวปากเพลงธรณีกันแสงจะมีเสียงตอบกลับ ใช้อักษรย่อแทนคำว่าตึกวิทยาศาสตร์เก่าว่า VSA ทั้งหมดนี้เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล แต่เรื่องราวที่ถูกเล่าขานอาจทำให้เราไม่อาจปฏิเสธได้ว่า มีบางสิ่งที่เราไม่อาจมองเห็น หากคุณเคยพบเจอเหตุการณ์เฮี้ยนในมหาวิทยาลัยรามคำแหง อย่าลืมแบ่งปันเรื่องราวของคุณให้เราได้ฟังกันบ้าง ขอบคุณที่ร่วมฟังเรื่องเล่าในค่ำคืนที่เต็มไปด้วยความลึกลับนี้ อย่าลืมกดติดตามและถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ